สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันศรีสุนหนองนกจะมาสาธิตวิธีสอนทำยาหม่องสมุนไพรนะคะ คือก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเรียบร้อย ก่อนที่จะมาลงมือทำอุปกรณ์คือขวดบรรจุ แล้วก็ว่านสมุนไพร ว่านอ้อย ขมิ้นอ้อย ส่วนประกอบ วัสลินหนึ่งกิโล ว่านไพรครึ่งกิโล ขมิ้นอ้อยครึ่งกิโล ข่าสามขีด ใบเตยหนึ่งกรัม เอามาทอดรวมกันทุกอย่าง ทอดว่านสดๆนะคะ จะได้สรรพคุณสมุนไพรดี ใช้วิธีทอดให้กรอบ ระหว่างช่วงเราทอดเราจะใช้เมนทอนคนละคนกันใส่กับคลุกกันให้เป็นน้ำ ระหว่างเราทอดสมุนไพรกับวัสลินรวมกัน พอกรอบแล้วเราใช้กระชอนกองใส่หม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตั้งไฟอ่อนๆ เอา เมนทอนคนแล้วก็พาราฟีนคนเพื่อทำให้เป็นแข็งตัวนี้ กานพลู อบเชย น้ำมันละกำผสมกันก็บรรจุขวดตามที่ต้องการไซส์แต่ละไซส์ค่ะ เสร็จสิ้นก็ประมาณสองชั่วโมง ขวดใหญ่นี้ตัวนี้ก็ห้าสิบบาท ไซส์นี้ก็สามสิบบาทค่ะ ทาได้ทั้งป่าสูดดม แก้ลมวิงเวียนหน้ามืดตาลาย พวกเช็ดขัดยอก ปวดเส้นเอ็น แมลงสัตว์กัดต่อย ทาได้ ถ้าใครสนใจอยากเชิญไปเป็นวิทยากรเชิญได้นะคะ ติดต่อได้ที่ แม่จันศรีเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า สี่ เก้า สอง ห้า หนึ่ง จะเป็นของฝากของชำร่วยในงานก็ได้นะคะ เป็นภูมิปัญญาไทยให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ